นี่ไงจมูก ระวังโจรขโมยจมูก เพื่อนรักช่วยฉันทีฉันกำลังโดนเน็กไทที่ฉันผูกคอไว้ไล่ฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉันนะ หวัดดีเครื่องคิดเงิน
Hello.
เฮ้เพื่อน เฮ้มาดูนี่สิ มาดูนี่ ลองดมดอกไม้ฉันสิ อืม เฮ้เพื่อนเดี๋ยวนี้นะ เอ้าอะไรเนี่ย level up
ซูเปอร์ฮีโร่ช่วยด้วย ฉันกำลังถูกขโมยกระเป๋า
ได้เลยสาวน้อย ฉันจะช่วยเธอด้วยพลังแห่งธรรมชาติ ตายซะไอ้มันฝรั่ง
ไม่
Mmm, yum.
อ้ายใจทำอะไรลงไป ฉันมีลูกๆและครอบครัวนะเอ้ยเจ็บ
ไม่นะ
เจ็บเหลือเกิน
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ฝากบอกลูกๆฉันด้วยว่าฉันรักเขามา
ไม่นะพ่อ
ก
ไม่
ไม่
เฮ้ยรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นเกย์อะ นายไง เฮ้ยฉันแค่ล้อเล่นนะเนี่ย